สวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ตอนนี้ก็สายแล้วล่ะค่ะ แต่ว่ามาทำคลิปเสียงที่โรงเรียนนะคะ มาโรงเรียนเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ เมื่อเช้านี้ เจ้าส้มเขามาให้แม่ล้างหูให้ด้วยนะคะ แล้วก็กล้าเดินออกมาเล่นตรงลานหน้าบ้านตรงนี้นะคะ เพราะว่าหมาไม่อยู่นะคะ หมาออกไปเล่นข้างนอก กล้ามาเล่นนะคะ ดูอันนี้ก็มีคลิปเสียงนะคะ ที่โรงเรียน ไม่กล้าเล่นนะคะ ดูของเล่นนะคะ ดู เขาให้ล้างหูแต่โดยดีไม่ขัดขืนเลยนะคะ เขาเป็นอะไรที่เป็นแมวตัวแรกที่นุกเลี้ยงมาแล้วแบบ <laughs> แบบไม่ขัดขืนเลยเวลาเจ็บป่วยนะคะ จะทายาจะล้างหูจะอะไร คือยอมนอนแบบว่าให้ ให้เราทำเช็ดหูหยอดหูอะไรให้ปกติ คือตั้งแต่เลี้ยงแมวมาก็มีเจ้าส้มน้อยเนี่ยค่ะ เจ้าส้มน้อยที่ทำให้แม่รู้สึกว่า <laughs> ชีวิต ชีวิตการดูแลแมวป่วยง่ายขึ้น <laughs> นะคะ ทีนี้ก็อยากจะเล่า อยากจะเล่านะคะ อยากจะเล่าเรื่องส้มน้อยนี่แหละ ก็ท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไร ไผ่เงิน นี่เห็นไหมคะ ให้แม่ทำให้ล้างหูแล้วบางทีเขาอาจจะสบายหูก็ได้ ก็หลับตาแบบว่าผ่อนคลายอย่างเงี้ยค่ะ เช็ดหูให้แล้วก็หยอดหูให้อย่างเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยว ก็เดี๋ยวคงจะดีขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็ยังแดงอยู่นิดนึง ก็ ก็ดีกว่าวันที่ไปทำมาใหม่ๆ ไป ไปคุณหมอ อ่า ทำความสะอาดให้ใหม่ๆค่ะ ก็ดีขึ้นกว่าเก่าเยอะอยู่ เอิ่ม ที่นุกจะพูดก็คือว่านุกมาสังเกตไข่ ไข่ของเจ้าส้มอะค่ะ ทำไมไข่เขาถึงเล็กนิดเดียวทั้งๆที่เขาอะเป็นหนุ่มแล้วนะคะ หนุ่ม ไม่ ไม่ใช่เด็กเท่าไหร่อะ โตพอสมควรอยู่ ถ้าวัยเท่าเขานี่ไข่จะใหญ่กว่านี้นะคะ อย่างเปรียบเทียบนุกเห็นแมวแม่น้อยน่ะ พวก พวก อ่า ที่เป็นตัวเท่ากันเนี่ย ไข่ต้องใหญ่กว่านี้นะคะ อ่า มาดูเด็กใน ใน ในกรงบ้างนะคะ ของพวกมะขามนะคะ เอาของเล่นมาให้เล่น ไข่เขาเป็นลักษณะเหมือนกับโดนผ่ามาแล้วอะ นุกสงสัยมากเลยว่าเจ้าส้มเนี่ยทำหมันมาหรือเปล่า ทำหมันมาแล้วหรือเปล่า เพราะว่านุกเอาตัวผู้ไปทำหมันก็หลายสิบตัวนะคะ ประมาณว่าลักษณะของไข่เขามันเหมือน เหมือนไข่ที่ถูกผ่ามาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยววันหลังนุกจะถ่ายให้ดูนะคะว่าจริงๆนะคะ นุกก็เลยมองว่า เอ้า ทำไมไข่เขาเล็กนิดเดียวแล้วมันเหมือนมี มีรอยผ่ามาแล้วอะ ไข่เขานะคะ ไข่เขานะ แล้วตัวส้มเองเนี่ย ไม่ใช่แมวที่เขอะขระนะคะ แมวที่ แมว ผิวพรรณดีแล้วก็ไม่ได้ผอมโซ อันนี้เป็น อ่า นุก เตรียมขนมไม่ได้เตรียมค่ะ
ลี
ฝาก่พี่ๆร้านค้าฝากขนมให้พี่ๆเทศบาลที่เขาช่วยเก็บขยะของเราเยอะมากนะคะ
เชิญช ม
ก็ซื้อขนมเลี้ยงน้ำอาทิตย์ละร้อยนะคะนี่ก็คือน้ำใจ
สีทองสีทอ ง ชบา
ที่เราอยากจะขอบคุณพี่เขา อันนี้ก็กรงของใครนี่ กรงของพวกชบา พวก โซดามาติน เสือน้อย หล่อจังเลยครับ อ้วนมากค่ะ เสือน้อยอ้วนมาก ดูหน้าตาเขา อุ้ย จากที่หายป่วยมานี่ ดูหน้ากลมเลยตัวกลมเลยนะคะ
ลี่ เชิญชม
นี่ยังไม่ได้ทำหมันนะคะนี่ เสือน้อยนี่ ชบาก็ยังไม่ได้ทำ
สีทอ
นั่นแหละค่ะที่นุกพูดไว้นะคะ
งสีทอ ง สีนินชบา
เข้ามาเล่นกับพวกเขาค่ะ ที่นุกพูดไว้อะ ก็ประมาณว่า โอ้ ว่าทำหมันแล้วหรือเปล่านะคะ ก็เลยสงสัยว่าเขาน่าจะมีเจ้าของแต่ว่า ไม่รู้สิคะ ไม่แน่ใจว่า แต่มันเหมือนมากๆนะคะ เหมือนทำหมันแล้วจริงๆนะคะ ไข่ของเขาอ่ะ โอ้ยพี่เสือหล่อจังเลยครับ เหมือนจริงๆค่ะ เหมือนจริงๆ เดี๋ยวนุกจะให้ดูนะคะ ต่อ อ่า วันหน้าถ้าถ่ายคลิปได้ใกล้ๆจะให้ดู มันเหมือนมากๆเลยนะคะ ใครนี่ อุ้ยชบา ใครนี่ มาติน ใครอีก ใครอีก โซดา เห็นไหมคะ ไข่ที่ทำหมันแล้วที่ผ่าแล้ว เดี๋ยวนุกจะรู้นะคะ นุกจะดูว่ามัน มันไม่เหมือนกับที่ยังไม่ผ่านะคะ นั่นแหละค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวไป อ่า ยังไม่จบค่ะ <laughs> มี มาที่โรงเรียนนะคะ อยากจะขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีที่ท่านสนับสนุนมาด้วยนะคะ ท่านสนับสนุนมานุกก็ได้ซื้ออาหารเนี่ย มันจะหมดนะคะ แม็กซิม่านี่กินปลากระป๋องข้าวเหนียว โอเลี้ยง นะคะ ช่วงเช้ากินที่โรงเรียน นะคะ ก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ท่านสนับสนุนมานะคะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ